ก็อันแรกก็คือปิดตังนี่คือตามหลักการแพทย์แผนไทยนะคะปิดตังก็คือน้ำดีนะคะน้ำดีมาจากไหนน้ำดีอะค่ะผลิตมาจากตับนะคะซึ่งมันเกิดจากว่าตับอะค่ะเป็นตัวที่เก็บทั้งของดีและของเสียนะคะอของดีก็คืออย่างเช่นพวกคอเลสเตอรอลไขมันอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อะไรต่างๆอะค่ะมันจะเป็นโรงงานใหญ่เออคิดว่าตับอะค่ะให้นึกภาพว่าตับเป็นเสมือนโรงงานใหญ่ที่เก็บทั้งของดีและก็ของเสียไว้ส่วนที่เป็นของเสียหรือส่วนเกินนะคะตับเขาจะขับออกมาอย่างเช่นคอเลสเตอรอลนะคะพวกไขมันแล้วก็อะไรอีกคะพวกแคลเซียมพวกสารพิษต่างๆที่เกิดจากการกินยาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาจะขับออกมานะคะพอขับออกมาปุ๊บก็จะไปอยู่ที่ถุงน้ำดีนะคะอยู่ที่ถุงน้ำดีน้ำดีถุงน้ำดีก็จะสังเคราะห์นะคะสังเคราะห์ทั้งหมดนี้ค่ะให้กลายเป็นน้ำดีนะคะให้กลายเป็นน้ำดีนี่คือที่มาของน้ำดีแล้วน้ำดีมันจะช่วยอะไรบ้างนะคะช่วยเยอะมากๆค่ะน้ำดีอะค่ะเขาจะเคลื่อนที่เมื่อเรากินอาหารเข้าไปนะคะเมื่อเรากินอาหารเข้าไปอะค่ะน้ำดีจะเป็นตัวไปช่วยสลายพวกไขมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกไขมันพวกอะไรต่างๆที่เรากินเข้าไปพวก แล้วก็พอไปสลายเสร็จอะค่ะเขาก็จะกลายเป็นกรดไขมันนะคะแล้วหลังจากนั้นน้ำดีก็เคลื่อนไปต่อไปอีกนะคะเคลื่อนต่อไปไปไหนคะไปตรงลำไส้ใหญ่ของเราเพื่อที่จะไปเป็นตัวในการช่วยในการ เหมือนกับว่าไปเป็นน้ำหล่อลื่นนะคะให้กับลำไส้เพื่อที่จะ เตรียมขับถ่ายอุจจาระนะคะน้ำดีที่เป็นของเสียทั้งหมดนี้ค่ะที่โอบอกมาว่าเขามาจากอะไรเขามาจากพวกไขมันหรืออะไรต่างๆที่เกิดการสังเคราะห์ขึ้นมาค่ะแล้วอะค่ะเขาจะต้องขับออกทางไหนทางอุจจาระค่ะค่ะแล้วหลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ถ่ายอุจจาระคือไม่ถ่ายทุกวันนะคะน้ำดีที่ออกมาคือน้ำดีเป็นของเสียทั้งหมดเลยนะคะที่สังเกิดจากการสังเคราะห์มาเนี่ยค่ะเขาก็จะดูดกลับไปยังตับเหมือนเดิมค่ะจะกลับไปยังตับเหมือนเดิมทำให้บางคนนะคะเกิดทั้งไขมันพอกตับเพราะอะไรเพราะว่าพอดูดกลับไปที่ตับของเสียทั้งนั้นนะคะทำให้ตับอะค่ะทำงานหนักจนทุกจนบางคนนะคะตับไม่สามารถทำงานได้เลยนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะย่อยพวกไขมันได้อีกแล้วค่ะทำให้เป็นคนที่ทำให้เกิดการเป็นไขมันพอกตับเป็นอะไรเกี่ยวกับตับกลายเป็นตับแข็งนี่คือความสำคัญของน้ำดีนะคะแล้วก็ทางแผนไทยนะคะทางแผนไทยก็จะแบ่งน้ำดีออกเป็นสองส่วนอ่าส่วนแรกก็คือเขาเรียกว่าพัทธปิตะนะคะพัทธปิตะก็คือดีในฝักในฝักหมายถึงดีในถุงน้ำดีนะคะน้ำดีที่อยู่ในถุงน้ำดีนะคะถ้าเกิดว่าแพทย์แผนไทยสมัยก่อนนะคะเขาจะดูได้เขาจะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับในถุงน้ำดีอะค่ะเพราะว่าสมัยก่อนจะไม่มีการเอ็กซเรย์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะผู้ป่วยอะค่ะจะมีอาการคลุ้มคลั่งนะคะเป็นบ้าตกใจง่ายแล้วก็โกรธง่ายหวาดกลัวง่ายนะคะอันนี้เป็นอาการที่บ่งบอกแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือดีนอกฝักก็คือหมายถึงน้ำดีที่ถุงน้ำดีอะค่ะปล่อยออกมาเพื่อช่วยในการย่อยพวกไขมันอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมีอาการเกี่ยวกับน้ำดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ป่วยก็จะมีอาการปวดหัวตัวร้อนนะคะท้องเดินนะคะแล้วก็อุจจาระเป็นสีต่างๆซึ่งทางแพทย์แผนไทยอะค่ะเขาจะมีเดี๋ยววันหลังโอก็จะมาอธิบายมันจะมีเป็นคัมภีร์เกี่ยวกับการอุจจาระมีสีต่างๆมันหมายความว่ายังไงมีครบทุกอย่างนะคะเดี๋ยวถ้าสมมุติว่า เกิดมีอาการแบบนี้ค่ะแสดงว่าการย่อยและการดูดซึมอะค่ะเริ่มไม่ดีแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำดีนะคะอันที่สองก็คือเสมหังเออนะคะเสมหังหมายถึงอะไรเสมหังหมายถึงน้ำเสลดค่ะน้ำเสลดค่ะเออนะคะถ้าทางแผนปัจจุบันถ้าเรามีเสลดเยอะอะค่ะแสดงว่ามีของเสียหรือสารพิษต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปในลำคอทำให้มีเสลดเกิดขึ้นเพื่อที่จะจับดักจับพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆเหล่านี้ด่านแรกของเราอยู่ตรงไหนคะจะแบ่งออกเป็นสามอย่างนะคะเริ่มต้นจากที่คอก่อนนะคะเขาเรียกว่าสอเสมหะนะคะสอเสมหะอยู่ที่คอนะคะอาจจะไม่ต้องจำก็ได้นะคะเดี๋ยวจะยากไปนะคะให้รู้ไว้ว่าเสมหะอะค่ะหรือเสมหังเรามีอยู่ในทางแผนไทยเหมือนกันนะคะก็อยู่ตรงบริเวณคอนะคะคือเสมหะที่อยู่ในลำคอแล้วหมอจะรู้ได้ไงว่าอาการนะคะที่เป็นแบบนี้คือเกี่ยวกับบริเวณคออย่างเงี้ยค่ะผู้ป่วยนะคะจะมีอาการคอแห้งค่ะ คอแห้งกระหายน้ำนะคะก็เลยต้องหาน้ำมากินเพื่อที่จะช่วยให้เกิดการลื่นคอนะคะลื่นคอแต่หากผู้นั้นนะคะมีการขากเสลดอะค่ะเออขากเสลดทิ้งอยู่บ่อยๆอะค่ะแสดงว่ามีอาการอักเสบอยู่ในช่องตรงคอนะคะแล้วก็หรือบริเวณที่ใกล้เคียงบางคนตามแผนปัจจุบันก็คืออาจจะเป็นเรียกว่าทอนซิลอักเสบเออนะคะนี้เลยนะคะเกี่ยวกับอันนี้คือทางแผนไทยเขาแยกแบบนี้นะคะเมื่อก่อนนะคะต่อไปอันที่สองอุละเสมหะคือเสมหะที่อยู่บริเวณทรวงอกค่ะเห็นไหมคะคำว่าเสมหะไม่ใช่เป็นสิ่งสกปรกนะคะแต่มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในตัวเราหมดเลยค่ะมันเป็นของธาตุน้ำเหมือนกันนะคะมันเป็นส่วนที่อยู่เพื่อที่จะช่วยในการ สร้างความชุ่มชื้นให้กับในร่างกายของเราอะค่ะแต่ละส่วนนะคะแล้วเขาจะช่วยในการจับกินเชื้อโรคนะคะถ้าสมมติว่ามีอะไรที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่อวัยวะตามส่วนต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยค่ะสิ่งแรกด่านแรกอะค่ะเขาจะจัดการโดยการมาจับแล้วถ้าสมมติว่ามีเชื้อโรคมากอะค่ะมันก็จะข้นขึ้นนะคะแต่ละส่วนนะคะแต่ละส่วน จะมีบริเวณทรวงอกนะคะเรียกว่าอุระเสมหะให้จำว่าอุระคืออกนะคะส่วนของคือส่วนของทางเดินหายใจส่วนของปอดนะคะซึ่งปกติอะค่ะจะมีอยู่เพียงเล็กน้อยนะคะแต่เหมือนที่โอบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาอะค่ะมีเกิดมีเชื้อโรคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะหลั่งออกมาเยอะกว่าปกตินะคะถ้าหากพิการพิการหมายถึงไม่ได้ว่าพิการปอดอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าไม่ใช่พิการคือเดินพิการอะไรไม่ใช่นะคะแต่เขาเทียบว่าถ้าพิการหมายถึงปอดหรือช่วงอุระเสมหะค่ะมีการสูญเสียหน้าที่เนี่ยค่ะก็จะทำให้เสมหะนะคะเหนียวข้นขึ้นนะคะที่บางคนบอกว่าเสมหะมาอุดกั้นตรงปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสมหะในปอดเยอะต้องไปเคาะปอดเอออะไรประมาณนี้ค่ะนี่เกิดจากเสมหะนะคะหรือว่าที่เขาเรียกว่าเสมหังหรือน้ำเสลดนะคะเกิดความพิการนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเกิดว่าเสมหะเนี่ยค่ะไปอุดกั้นตรงหลอดลมตรงหลอดลมฝอยของปอดเนี่ยค่ะจะทำให้ปอดแฟบไม่สามารถที่จะรับอากาศอะไรได้ไม่สามารถที่จะหายใจได้ดีเออนี่เห็นไหมคะโคตรสำคัญขนาดไหนนะคะบอกแล้วว่าของเรามนุษย์เราอะค่ะมีธาตุทั้งสี่เป็นส่วนประกอบหลักนะคะเป็นธรรมชาติทั้งหมดนะคะต่อไปอันที่สามอันนี้ก็คือแบ่งจากเอ่อสอแบ่งจากอันนี้เหมือนกันนะคะแบ่งจากเสมหะคืออยู่ในข้อสองอยู่อีกนะคะ สองจุดสาม นะคะคูดคูดทะเสมหะก็คือเป็นเสมหะที่อยู่บริเวณทางเดินอาหารก็คือช่วงลำไส้ของเรานั่นเองนะคะเป็นลำไส้ที่ช่วยในการย่อยและก็การขับถ่ายหรือทวารหนักของเรานะคะถ้าสมมุติเกิดความพิการในช่วงล่างนะคะเกิดความพิการในช่วงล่างหมายถึงพิการของน้ำเสลดนะคะ ในช่วงล่างตั้งแต่ ช่องท้องอะค่ะตั้งแต่ช่องท้องจนถึงทวารหนักนะคะเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะหมอสมัยก่อนจะดูยังไงดูจากคนไข้คนนั้นนะคะจะท้องเสียนะคะแล้วก็ถ่ายเป็นมูกเลือดนะคะเหม็นมากนะคะเหม็นมันมีความเหม็นของอุจจาระแตกต่างกันอีกนะคะเดี๋ยววันหลังมันจะอยู่ในอีกคัมภีร์หนึ่งเขาเรียกคัมภีร์นะคะวันหลังก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะแล้วก็จะมีอาการปวดมวนนะคะปวดมวนท้องแน่นหน้าอกนะคะอาเจียนนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็หมอสมัยก่อนนะคะเขาจะเห็นเขาจะเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่สมัยก่อนอย่างเดียวนะคะสมัยนี้ก็เหมือนกันเขาจะเล็งเห็นเลยว่าถ้าสมมุติว่าคุดทะเสมหะก็คือเกี่ยวกับน้ำเสลดที่อยู่หรือน้ำน้ำเมือกอะไรที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยค่ะทำให้เราไม่ถ่ายอะค่ะอันนั้นก็คือเป็นสาเหตุหลักเป็นสาเหตุสำคัญมากๆนะคะที่จะทำให้เกิดสภาวะหลายๆอย่างก็ถ้าคิดตามแผนปัจจุบันก็คือถ้าเราไม่ขับถ่ายอะค่ะจะทำให้เกิดโรคต่างๆมากมายนะคะอันนี้คือเป็นหัวใจหลักเลยนะคะดังนั้นใครที่ขับถ่ายยากไม่ค่อยขับถ่ายนานๆขับถ่ายครั้งนะคะเหมือนที่โอบอกมันจะเข้าสู่ตับหมดเลยนะคะจึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนที่อุจจาระไม่ค่อยคือไม่ได้ถ่ายทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ค่าตับอะค่ะบางคนถึงขั้นขั้นเป็นโรคตับแข็งบางคนถึงขั้นเป็นอะไรคะไขมันพอกตับ หรือว่าบางคนเกี่ยวกับพวกสารพิษต่างๆที่มันอยู่ในตับอะค่ะเพราะคนเหล่านี้ลองไปลองไปซักประวัติเขาดูนะคะเขาจะมีอาการเกี่ยวกับการไม่ขับถ่ายซึ่งมันจะเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะอันนี้นะคะฝากไว้นะคะต่อไปบุพโพบุพโพคือน้ำหนองค่ะตามแพทย์แผนไทยนะคะเขาเรียกว่าน้ำหนองไม่ใช่สิ่งสกปรกแต่ประการใดแต่นั่นมันคือเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเราเช่นกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าน้ำหนองเกิดเมื่อเวลาเรามีบาดแผลหรือเกิดการติดเชื้อนะคะซึ่งจะเป็นการขับพิษทางหนึ่งของร่างกายจะออกมาในรูปแบบของหนองอย่างเช่นเราอาจจะเกิดมีอาการ เกิดมีอาการติดเชื้อตรงบริเวณผิวหนังเราอาจจะเกิดเป็นฝีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นการขับพิษของร่างกายนะคะซึ่งออกมาในรูปแบบของหนองนะคะ หมอจะรู้ได้ยังไงว่าเกี่ยวกับเรื่องหนองพิการหรือว่าเกี่ยวกับธาตุน้ำ นี้พิการนะคะก็คือผู้ป่วยนั้นจะมีอาการหืดไอแล้วก็กินอาหารไม่รู้รสนะคะแล้วก็มักจะเป็นฝีเหมือนที่โอบอกค่ะมักจะเป็นฝีซึ่งฝีอะค่ะมันจะมีแต่ละคัมภีร์มันจะแตกต่างกันนะคะบางคัมภีร์ก็บอกว่าจะเป็นฝีถึงสิบชนิดบางคัมภีร์ก็จะบอกว่าเป็นหกชนิดนะคะแล้วก็ฝีที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดที่หลายๆคนพบเจอนะคะหรือตัวโอเองอะค่ะเป็นบ่อยนะคะเมื่อก่อนคนที่เป็นฝีมากๆอะค่ะนั่นคือ ธาตุน้ำพิการธาตุน้ำในส่วนของที่เป็นบุพโพคือหนองพิการนะคะคุณจะเป็นฝีแล้วฝีที่เจอกันบ่อยที่เป็นตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยเป็นได้ทั่วร่างกายเขาเรียกว่าฝีการตะบองนะคะมันจะมีฝีหกจำพวกด้วยแล้วก็มีสิบจำพวกด้วยมันจะมีมีแบบลงลึกเข้าไปอีกนะคะแต่นี้โอพูดแบบคร่าวๆให้ฟังก่อนให้รู้แบบหลักตื้นๆของแพทย์แผนไทยก่อนนะคะฝีที่ขึ้นทั่วกายนะคะเรียกว่าฝีการตะบองนะคะสามารถขึ้นได้ทั่ว ร่างกายของเราค่ะขึ้นตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างเมื่อก่อนเป็นเยอะค่ะเป็นที่ตูดบ้างที่ขาบ้างที่ทั่วร่างกายค่ะที่แขนก็เป็นแล้วนะคะนี้เลยนะคะเพราะว่าหนองพิการนะคะอันที่สี่คือโลหิตังโลหิตังก็คือเลือดของเรานั่นเองค่ะซึ่งมนุษย์อะค่ะไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ถ้าไม่มีเลือดนะคะถ้าไม่มีเลือดเลือดของเราจะมีทั้งเลือดดำและเลือดแดงอยู่ในร่างกายนะคะจึงทำให้มีเส้นเลือดดำและเส้นเลือดแดงด้วยนะคะมีหน้าที่ที่จะนำออกซิเจนนะคะนำออกซิเจนจาก ภายนอกอะค่ะเข้าไปสู่ภายในแล้วนำคาร์บอนไดออกไซด์จากการอะไรคะเหมือนกับว่าการขับของเสียออกร่างกายอะค่ะก๊าซเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ภายนอกร่างกายจะมาด้วยจากลมหายใจนี้เลยนะคะ หมอจะรู้ได้ยังไงหมอจะแล้วอีกอย่างหนึ่งหน้าที่ของเลือดก็คือเขาจะช่วยในการควบคุมค่ะควบคุมความร้อนเย็นในร่างกายของเราดังนั้นเลือดโคตรสำคัญขนาดไหนนะคะถ้าวันนี้เลือดคุณสกปรกอะค่ะแน่นอนว่าทุกอย่างของคุณจะไม่มีทางดีได้เลยนะคะจะไม่มีอะไรดีเลยบางคนนะคะมีสิ่งสกปรกอยู่ในกระแสเลือดบางคนที่เป็นเบาหวานนะคะที่เป็นเบาหวานทำให้เลือดเขาอะค่ะหนืดข้นเหมือนกับเสมือนว่าถ้าเราเทียบได้เราไปยึดหรือมองเห็นว่านึกถึงน้ำเชื่อมก็แล้วกันค่ะเลือดกว่ามันจะไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนนั้นทีส่วนนี้ก็ไปไม่ได้ค่ะมันค่อยๆอืดนะคะบางทีอะค่ะยิ่งคนเป็นเบาหวานระดับน้ำตาลสูงอะค่ะเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงปลายมือหรือปลายประสาทของเราได้นี่คือเป็นต้นเหตุที่ทำไม คนที่เป็นเบาหวานเขาถึงชาปลายประสาทชาปลายมือชาปลายเท้าทำไมเวลามีแผลอะค่ะทำไมแผลของเขาถึงแบบลุกลามหรือแผลดำหรือ ลุกลามจนถึงขั้นตัดมือตัดขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ค่ะเลือดไปเลี้ยงไม่ถึงดังนั้นนะคะถ้าวันนี้เลือดคุณกำลังสกปรกอยู่นะคะก็ต้องรีบดูแลสุขภาพนะคะแล้วหมอสมัยก่อนรู้ได้ยังไงสมัยนี้โอเคค่ะเขาเจาะเลือดแล้วเขารู้ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะเกิดขึ้นกับเลือดเลือดกำลังมีสภาวะผิดปกตินะแต่หมอแผนโบราณเขาจะรู้ได้ยังไงสิ่งที่ปรากฏให้หมอได้รู้ก็คือผู้ป่วยจะตัวร้อนนะคะเป็นไข้แล้วก็มีอาการเพ้อเห็นไหมคะบางคนที่มีอาการป่วยปัจจุบันนี้ก็เช่นกันค่ะถ้าตัวร้อนหรือไข้สูงอะค่ะเขาไม่มีประหลอดวัดไข้นะคะสมัยก่อนนะคะ อาจจะมีอาการเพ้อเห็นไหมคะบางคนเพ้อแบบนอนสลึมสลือหรือบางคนชักไปเลยก็มีนะคะแล้วก็ปัสสาวะค่ะจะเป็นสีแดงนะคะแล้วบางคนก็จะมีเป็นเม็ดเป็นผื่นตามตัวขึ้นมานะคะ ถ้าถ้ามีผื่นขึ้นมันจะมีอีกนะคะมันจะแยกอาการไข้ออกมาอีกนะคะจะมี แยกอาการไข้มีอาการไข้แบบประดงเออเขา คำว่าประดงสมัยก่อนก็คือไข้แบบมีผื่นตามตัวนะคะข้อที่ห้าข้อที่ห้าของธาตุน้ำคืออะไรในตัวเราอะค่ะคือเสโทเสโทคืออะไรเสโทคือเหงื่อค่ะเหงื่อมีหน้าที่ระบายความร้อนเห็นไหมคะเวลาที่เราโดนอยู่ในอากาศร้อนอบอ้าวอะค่ะร่างกายของเราอะค่ะเขาจะเป็นระบบอัตโนมัติคือระบายความร้อนออกมาจากเหงื่อจากรูขุมขนของเราเนี่ยค่ะออกมาเป็นเหงื่อนะคะออกมาเป็นเหงื่อแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดความพิการหมอจะรู้ได้ยังไงหากออกมากหากเหงื่อค่ะสำคัญขนาดไหนนะคะเหงื่อนะคะเพราะฉะนั้นนะคะที่เขาบอกว่าอย่าออกกำลังกายหักโหมเกินไปเพราะจะทำให้ตัวเย็นนะคะเป็นอันตรายกับร่างกายอีกนะคะบางคนออกกำลังกายหักโหมมากนะคะหักโหมจนแบบไม่รู้ตัวเองนะคะบางคนบางคนนะคะถึงขั้นซีดไปซูบแบบว่าวูบไปเลยก็มีนะคะเพราะเหงื่อออกเยอะเกินนะคะอะไรที่มันเกินไปอะค่ะมันย่อมไม่ดีอยู่แล้วนะคะทำให้ตัวเย็นทำให้ซีดจนถึงขั้นอ่อนเพลียนะคะแล้วก็มีอาการเสื่องซึมอันนี้คือเหงื่อพิการนะคะเห็นไหมนะคะไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าเฮ้ยเหงื่อออกมันเกิดจากทำมันเกิดจากเพราะอยู่ในความร้อนนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ร่างกายของเราอะค่ะมันขับออกมาเพื่อที่จะควบคุมอุณหภูมิในร่างกายของเราด้วยนะคะอัสสุคือน้ำตาค่ะน้ำตาก็เป็นส่วนหนึ่งของธาตุน้ำในร่างกายของเรานะคะน้ำตาก็มีหน้าที่ช่วยในการ หล่อเลี้ยงลูกตานะคะหล่อเลี้ยงลูกตาให้สามารถกรอกกลิ้งไปมาได้เห็นไหมคะนี่คือหน้าที่ของน้ำตานะคะแล้วก็ช่วยในการขับสิ่งสกปรกเห็นไหมคะเวลาที่มีสิ่งสกปรกเข้าตาค่ะน้ำตาเราจะออกมาเพื่อที่จะขับสิ่งนั้นโดยเร็วนี้คือเป็นเอฟเฟกต์ของร่างกายที่เขาออกมาโดยอัตโนมัตินะคะแล้วถ้าพิการล่ะหมอจะรู้ได้ยังไงนะคะคือจะมีน้ำตาไหลมากเคยเห็นไหมคะผู้สูงอายุนะคะผู้สูงอายุหลายๆท่านนะคะเมื่อเวลาเขา เข้าสู่วัยชราอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้สูงอายุก็คือวัยชรานั่นแหละนะคะเออนะคะ เขาบางคนนะคะน้ำตาเขาไหลเยอะนะคะบางคนน้ำตาออกแบบว่าออกไม่ได้หยุดนั่นก็คือหมายถึงธาตุน้ำกำเริบนะคะธาตุน้ำกำเริบมันจะมีกำเริบหย่อนพิการนะคะถ้าหย่อนก็คือน้ำน้อยเกินไปถ้ากำเริบก็คือมีมากจนเกินไปแล้วถ้าพิการก็คือการสูญเสียหน้าที่อันนี้ก็คือตามหลักการแพทย์แผนไทยนะคะ ดังนั้นเมื่อน้ำตาค่ะออกมามากเกินไปนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่หมอรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ค่ะน้ำตาคือธาตุน้ำอะค่ะกำลังเริ่มพิการนะคะจะทำให้ผู้ป่วย น้ำตาไหลออกมาเยอะเจ็บตาตามัวตาอักเสบตาแฉะเออเคยได้ยินไหมคะตาแฉะตาเป็นต้อนะคะดังนั้นคนที่ถ้าปัจจุบันแล้วจะเห็นคนตาเป็นต้อเยอะมากนะคะ ก็พึงรู้ไว้ว่านั่นคือ ธาตุน้ำของคุณนะคะในส่วนของน้ำตาหรือว่าอัสสุอะค่ะเริ่มพิการนะคะเริ่มพิการแล้วนะคะก็คือเริ่มสูญเสียหน้าที่บางอย่างไปแล้วนะคะทำให้ตาบางคนนะคะตาเกิดอาการขุ่นมัวนะคะตาแห้งถึงขั้นขุ่นมัวเหมือนเป็นบางคนที่เขาอาจจะบอกว่าเหมือนเป็นเยื่อลำไยอะค่ะเคยเห็นไหมคะเหมือนเป็นเยื่อลำไย ในนี้ก็คืออาจจะเกิดการจากการขาดพวกวิตามิน เอ ก็ได้นะคะเพราะวิตามิน เอ อะค่ะบำรุงสายตามีอยู่ในไหนบ้างผักใบเขียวนะคะไปไปกินด้วยนะคะเออนะคะมาบอกอาหารอีกต่างหากนะคะผักใบเขียวค่ะเครื่องในสัตว์พวกไข่แดงนะคะพวกไข่แดงอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะจงรีบหามากินเพื่อบำรุงสายตานะคะแล้วก็ช่วยปรับธาตุนะคะต่อไปอันที่เจ็ดคือวสานะคะวสาคืออะไรของธาตุน้ำนะคะวสาก็คือมันเหลวมันเหลวคือส่วนไหนนะคะทำไมถึงเรียกมันเหลวมันเหลวก็คือจะอยู่ในส่วนของมีอยู่ในส่วนประกอบของน้ำเลือดค่ะน้ำนมค่ะน้ำนมที่เราให้ลูกดื่มกินนะคะเออนะคะจะมีจะมีมันเหลวอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็มีอยู่ในน้ำเหลืองนะคะน้ำเหลืองของเราก็มีน้ำเหลืองอยู่ทั่วกายนะคะเพื่อในการช่วยดักจับเชื้อโรคอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะน้ำเหลืองเป็นส่วนประกอบสำคัญสวัสดีค่ะพี่แอดสวัสดีค่ะนะคะ แล้วนะคะมันจะเป็นมันที่หยดออกมาแล้วก็เวลาที่เราเหงื่อออกค่ะมันจะออกมากับเหงื่อด้วยนะคะมันจะออกมากับเหงื่อทำให้ผิวหนังของเราอะค่ะไม่แห้งตึงนะคะนี่คือความสำคัญเห็นไหมคะมีครบหมดนะคะแล้วหมอจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าส่วนนี้พิการก็คือจะทำให้ตัวเหลืองนะคะหมอก็จะสังเกตว่าผู้ป่วยคนนี้ค่ะเริ่มตัวเหลืองตาเหลืองแล้วก็อาเจียนนะคะมือบวมเท้าบวมผอมแห้งนะคะแล้วก็อาจบางคนอาจจะมีน้ำเหลืองบริเวณต่างๆไหลออกมานะคะอาจจะไหลออกมาจากผิวหนังอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะแล้วนะคะถ้าสมมุติว่าเกิดความพิการนะคะถ้าอยู่ในเลือดนะคะที่โอบอกแล้วว่า มันเหลวอะค่ะเขาจะอยู่ในส่วนประกอบของเลือดด้วยนะคะถ้าอยู่ในเลือดมากก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเส้นเลือดหัวใจตีบเส้นเลือดหัวใจสมองเอ้ยเส้นเลือดหัวใจตีบเส้นเลือดในสมองตีบนะคะอันนี้คือตัววสาคือมันเหลวนั่นเองเห็นไหมคะมันอยู่ในเลือดเขาบอกแล้วว่าถ้ามันอยู่ในเลือดอะค่ะมากเกินไปดังนั้นนะคะเราควรดูแลนะคะรีบดูแลได้แล้วนะคะไม่ใช่ว่าเป็นถ้าอันนี้คือตามแผนไทยนะคะแต่ตามแผนปัจจุบันเขาอาจจะพูดว่าไขมันในเลือดไขมันในเลือดแต่ว่าเหมือนตามแผนไทยเขาก็จะเป็นในส่วนของวสาคือมันเหลวนะคะแล้วถ้าหากอุดตันอยู่ในท่อน้ำเหลืองล่ะจะทำให้เกิดการบวมนะคะเหมือนคนที่เป็นโรคเท้าช้างอะไรประมาณนี้นะคะเกี่ยวกับน้ำเหลืองนะคะเกี่ยวกับ วสาคือมันเหลวอะค่ะไปอุดตันอยู่ตรงท่อน้ำเหลืองต่างๆนะคะไปอุดตัน ที่เท้าหรืออะไรต่างๆก็เนี่ยค่ะจะกลายเหมือนคนที่เป็นโรคเท้าช้างนะคะต่อไปเมโทนะคะเมโทคือมันข้นนะคะเมโทคือมันข้นมันข้นก็จะเป็นส่วนที่อยู่ใต้ผิวหนังนะคะใต้ผิวหนังของเราเนี่ยค่ะที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยอ้วนอ่ะเออนี่แหละค่ะคือมันข้นตามหลักการแพทย์แผนไทยคือธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำคือมันข้นที่มันมีความจำเป็นหรือสำคัญเหมือนกันของร่างกายนะคะแต่ถ้ามันมากเกินไปมันจะทำให้เราอ้วนค่ะอันนี้เลยนะคะเป็นส่วนที่อยู่ใต้ผิวหนังหรืออยู่รอบๆอวัยวะภายในนะคะมีลักษณะเป็นสีขาวเหลืองอ่อนซึ่งเป็นพลังงานนะคะที่สะสมและก็เป็นส่วนที่ร่างกายดึงออกมาใช้เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เรากินไปเยอะๆอะค่ะกินไปเยอะๆแน่นอนว่ามันกลายเป็นไขมันซึ่งทางแผนไทยเขาเรียกว่าเมโทนะคะคือมันข้นนะคะที่มันเป็นส่วนของการสะสมถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆแต่เราไม่นำมาใช้เขาก็จะยิ่งสะสมไปเรื่อยๆทำให้บางคนที่พุงอะค่ะโตมากเพราะนั่นนะคะคือมีเมโทคือมีมันข้นมีไขมันอยู่ในช่องท้องเยอะแยะหรือสะสมอยู่ตามแขนสะสมอยู่ตามขานะคะอันนี้คือส่วนของมันข้นทั้งหมดเลยนะคะของอวัยวะในร่างกายนะคะหมอจะรู้ได้ไงว่า คนมีอาอาการเกี่ยวกับแบบนี้เขาจะดูว่ามันจะมีเป็นผื่นนะคะเขาเรียกว่ามันจะมีเป็นผื่นหรือมันผุดตามผิวหนังเป็นแผ่นๆเป็นวงๆโอจะเล่าให้ฟังว่าวันก่อนนะคะ สามีโอนะคะเขากิน อันนี้ของเราไปนะคะช่วงแรกๆของการกินเลยค่ะแล้วมันผุดขึ้นมานะคะโอก็ไม่บอกว่าเออเป็นการกระทุ้งโรคอะไรนะคะโอก็ไม่บอกค่ะเขาก็รู้เขาว่าเฮ้ยสงสัยว่าน่าจะไปออกกำลังกายพอออกกำลังกายแล้วอาจจะโดนแบบ ยาฉีดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เขาเป็นผื่นแต่ว่าโอค่ะดูออกว่าอันนั้นมันคือเหมือนกับเป็นไขมันพิษนะคะเขาเรียกว่าไขมันพิษที่ทำไมเวลาบางคนนะคะที่เขากินสมุนไพรเข้าไปแล้วมันกระทุ้งโรคเป็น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 ผื่นเป็นเป็นวงๆอะค่ะตามผิวหนังนะคะซึ่งไม่ได้เป็นผื่นปกตินะคะมันจะเป็นวงเป็นวงเป็นวงแบบนี้ค่ะมันเรียกว่าไขมันพิษนะคะที่เกิดการกระทุ้งออกมานะคะ แล้วก็บางคนถึงขั้นว่ามีน้ำเหลืองอะค่ะไหลออกมาจากเม็ดเป็นเม็ดผื่นนั้นนะคะแล้วก็เหมือนที่โอบอกว่าถ้าสะสมมากอะค่ะคือทำให้อ้วนแล้วทำให้เหนื่อยง่ายด้วยนะคะแล้วทำอีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้ข้อต่างๆอะค่ะเสื่อมข้อเข่าข้อเท้าของเราเสื่อมเพราะฉะนั้นนะคะรีบดูแลตัวเองนะคะก่อนทุกอย่างมันจะสายไปนะคะอันที่เก้าคืออะไรคือน้ำลายนะคะคือน้ำลายน้ำลายคือเคโลนะคะตามแพทย์แผนไทยค่ะคือตามศาสตร์แพทย์แผนไทยเรียกว่าเคโลนะคะจะขับออกมาจากต่อมน้ำลายนะคะจะช่วยให้ความชุ่มชื้นในปากทำให้อ่าทำให้การพูดการเคี้ยวหรือการกลืนอาหารนะคะสะดวกขึ้นนะคะถ้าเราไม่มีน้ำลายอะค่ะเราพูด ลองสังเกตตัวเองดูค่ะเหมือนเมื่อกี้อะค่ะโอรู้สึกว่าปากแห้งนะคะนั่นคือหมายถึงว่าน้ำลายอะค่ะเริ่มไม่พอนะคะน้ำลายเริ่มไม่พอหรือน้อยจนเกินไปอะค่ะทำให้เราต้องรีบหาน้ำนะคะรีบหาน้ำเพื่อช่วยไม่ให้มันฝืดนะคะ ดังนั้นนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติเกิดความพิการนะคะเกิดความพิการก็คือคนคนนั้นนะคะจะมีอาการเจ็บคอนะคะแล้วก็เป็นเม็ดในคอแล้วก็โคนลิ้นที่เราเรียกกันว่าร้อนในอาการของร้อนในอะค่ะเห็นไหมคะทำไมเวลาเขาบอกว่าเออให้ทานน้ำเยอะๆเพราะเหตุนี้นะคะแล้วก็ปากแห้งนะคะแตกบางคนถึงขั้นมีเลือดออกที่ปากนะคะแล้วก็น้ำลายจะเหม็นนะคะเริ่มเหม็นถ้าเกิดว่าน้ำลายเหม็นแต่ถ้าสมมุติว่าปากเหม็นนะคะคือไม่แปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออันนั้นนะคะมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำลายต้องพิการนะคะเป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าอะไรบอกแล้วว่าแล้วก็ในน้ำลายเขาจะมีเอนไซม์นะคะเอนไซม์อะไมเลสนะคะซึ่งถ้าตามเอนไซม์แล้วจะเป็นในส่วนของธาตุไฟเราจะไม่พูดถึงนะคะแต่มันเป็นส่วนประกอบหลักที่อยู่ในช่องปากของเราที่อยู่ในน้ำลายของเราแล้วก็เป็นด่านแรกของด่านแรกของการอ่าเขาเรียกว่าด่านแรกของการย่อยอาหารเวลาเรากินเข้าไปปุ๊บ น้ำลายของเราก็จะออกมานะคะพร้อมกับเอนไซม์อะไมเลสซึ่งเอนไซม์เขาจะอยู่ในธาตุไฟมีธาตุไฟช่วยในการย่อยนะคะมีธาตุไฟช่วยในการย่อย ในปากนะคะแล้วนะคะ ถ้าคุณพิการในเรื่องของน้ำลายนะคะจะทำให้น้ำลายเหม็นแล้วก็ปากก็จะเหม็นไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องหาอะไรที่มาดูแลนะคะดูแลช่องปากหรือการทานน้ำเยอะๆนะคะทานน้ำเยอะๆอย่าปล่อยให้ปากแห้งคอแห้งนะคะคนเราจะขาดน้ำไม่ได้ค่ะอาจจะขาดอาหารได้กี่วันแต่ไม่สามารถที่จะขาดน้ำได้เลยนะคะน้ำเป็นส่วนจำเป็นถ้าวันนี้ค่ะเราไม่ดื่มน้ำแน่นอนเลือดในร่างกายของเราจะเริ่มข้นหนืดด้วยเช่นกันนะคะถ้าน้ำไม่พอดังนั้นรีบดื่มน้ำกันนะคะอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้วค่ะจะเยอะกว่านั้นก็ยิ่งดีนะคะแถมน้ำจะช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายให้เราอีกด้วยนะคะสังคานิกาคือน้ำมูกค่ะน้ำมูกก็คือเป็นน้ำใสๆนะคะที่ไหลออกมาจากจมูกนะคะช่วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วยในการกรองนะคะกรองของเสียที่จะเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจนะคะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นให้ความชุ่มชื้นของเยื่อในโพรงจมูกของเราด้วยนะคะนี่คือธาตุน้ำนะคะและหากพิการนะหมอรู้ได้ไงก็คือจะมีอาการปวดหัวค่ะมีอาการปวดหัวเวียนหัวเป็นหวัดนะคะมีน้ำมูกไหลออกมาตามัวนี่เห็นไหมคะมันจะเกี่ยวกับช่วงนี้หมดเลยนะคะหรือคนที่มีอาการของโรคไซนัสนั่นเองนะคะเห็นไหมคะคือ ทางแผนไทยเขาจะดูจากมีอาการเขาจะดูจากอาการหรือซักประวัติของผู้ป่วย ว่าผู้ป่วยมีอาการแบบไหนถ้าผู้ป่วยบอกว่ามีอาการปวดหัวค่ะมีปวดหัวเวียนหัวมีน้ำมูกเหมือนเอ่อเหมือนเป็นหวัดอะค่ะแล้วก็มีน้ำมูกไหลออกมาแล้วก็ปวดตรงบริเวณหัวตานะคะ ซึ่งบางคนนะคะที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นหนักๆอะค่ะมันจะมีเป็นหนองอะค่ะอยู่ในโพรงจมูกนะคะซึ่งเป็นอาการของไซนัสในทางแผนปัจจุบันนั่นเองนะคะต่อไปนะคะอันที่สิบเอ็ดค่ะละสิกาละสิกาคือน้ำไขข้อนะคะละสิกาคือน้ำไขข้อน้ำไขข้อ เป็น น้ำมันนะคะที่อยู่ตามข้อต่างๆของร่างกายอยู่ตามข้อต่อนะคะนี้คือละสิกานะคะชื่อเพราะมากๆเลยนะคะตามไขข้อข้อแขนข้อขาข้อเข่าอันนี้คือละสิกาทั้งหมดนะคะจะช่วยในการเคลื่อนไหวอะค่ะการเคลื่อนต่างๆยกแขนงอแขนหรือเดินอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะจะมีน้ำมันไขข้อของแต่ละข้อกระดูกในร่างกายของเรานะคะแล้วก็จะช่วยในการลดการเสียดสีถ้าวันนี้เราไม่มีน้ำมันไขข้ออะค่ะแน่นอนว่าการเสียดสีของกระดูกค่ะทำให้เรามีอาการเจ็บป่วยนะคะทำให้เรามีอาการเจ็บป่วยดังนั้นนะคะหมอจะรู้ได้ยังไงแต่ถ้าเกิดว่ามีน้ำมันไขข้อเยอะเกินไปในร่างกายอะค่ะก็จะทำให้ข้อนั้นๆเกิดอาการบวมนะคะเกิดอาการบวมขึ้นมาสำหรับทางแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าถ้ามีมากเกินไปมากก็คือกำเริบค่ะถ้ามีน้อยล่ะก็คือการหย่อนนะคะพอมีน้อยหย่อนก็จะทำให้ข้อแห้งค่ะเหมือนที่พอแห้งแล้วมันหนืดมันฝืดที่หลายๆคนนะคะปวดเข่าดังแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนั่นนะคะก็คือน้ำมันไขข้อหรือลาสิกาค่ะน้อยลงแล้วนะคะแล้วถ้าเยอะเกินไปที่หลายคนไปมองเห็นนะคะบางคนข้อเข่าบวมถ้าบวมหมายถึงมันเยอะเกินไปแล้วถ้าพิการล่ะถ้าพิการนะคะจะทำให้เจ็บตามข้อนะคะหมอจะรู้ว่าจะทำให้เจ็บตามข้อแล้วก็ตามแท่งกระดูกนะคะและจะมีผลึกนะคะหรือว่าตามตามปัจจุบันเขาเหมือนกับบอกว่ามีหินปูน แต่ในนี้เขาเรียกว่าผลึกนะคะผลึกตะกอนนะคะมีหินปูนนะคะไปเกาะทำให้คนคนนั้นเป็นโรคเกาต์นะคะเป็นโรคเกาต์หรือว่าอีกอย่างหนึ่งทางแผนไทยนะคะทางแผนไทยเหมือนคนที่ปวดเข่าเหมือนที่โอบอกอะค่ะถ้าปวดเข่ามันจะมีเขาเรียกว่าจับโปงนะคะจับโปงน้ำจับโปงน้ำหมายถึงว่าเข่าบวมนะคะมีน้ำมีน้ำไขข้อค่ะเยอะอยู่ในเข่าเยอะเกินไปนะคะบางคนถึงขั้นต้องไปดูดออกนะคะเพราะมันเยอะเกินไปเห็นไหมคะคือความไม่สมดุลของธาตุน้ำนะคะทำไมโอถึงย้ำหนักย้ำหนาว่าทุกคนต้องดูแลสุขภาพโดยการปรับสมดุลธาตุนะคะปรับสมดุลธาตุในทางแพทย์แผนไทยเราไม่ได้มีแต่แผนจีนแผนจีนแผนจีนคือหยินหยางแต่แผนไทยคือปรับสมดุลธาตุสี่ธาตุซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญทุกส่วนของร่างกายของเรานะคะมีสี่ธาตุดินน้ำลมไฟนะคะปรับธาตุกันค่ะให้ทุกอย่างสมดุลเมื่อทุกอย่างสมดุล ร่างกายของเราก็จะปราศจากโรคต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นนี้คือความสำคัญนะคะ ถ้าจับโปงแห้งจับโปงแห้งหมายถึงที่บางคนนะคะข้อเข่าดังก๊อบแก๊บอะค่ะนั่นคือเรียกจับโปงแห้งนะคะในทางหลักแพทย์แผนไทยนะคะต่อไปอันที่สิบสองอันสุดท้ายแล้วนะคะอันสุดท้ายก็คือมูตังมูตังคือน้ำปัสสาวะเห็นไหมคะน้ำปัสสาวะคือส่วนหนึ่งของธาตุน้ำในร่างกายค่ะ น้ำปัสสาวะเป็นอะไรเป็นของเสียนะคะเป็นของเสียที่ขับออกมาจากกระเพาะปัสสาวะของเรานะคะ เป็นของเสียนะคะดังนั้นดังนั้นถ้าวันนี้ค่ะคุณปวดฉี่นะคะ แล้วน้ำปัสสาวะค่ะเป็นของเสียที่กรองมาจากไตนะคะที่ไตอะค่ะขับออกมาดังนั้นถ้าคุณนะคะไม่ถ่ายปัสสาวะแน่นอนทุกอย่างดูดกลับคืนค่ะกลับคืนไปอยู่ยังที่เดิมนะคะทำให้ไตพังกรวยไตพังกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะดังนั้นต้องรีบดูแลนะคะเวลาปวดท้องฉี่ก็ให้ไปฉี่นะคะรีบไปฉี่เลยค่ะ แล้วหมอในโบราณเขาดูยังไงเขาเขาจะซักประวัติผู้ป่วยซึ่งปัสสาวะจะมีสีต่างๆอีกอีกแล้วนะคะจะมีสีปัสสาวะต่างๆนะคะค่อยมาบอกในไลฟ์หน้านะคะแล้วจะมีอาการปวดปวดตามลำท่อนะคะแล้วก็ปวดตามท่อทางเดินปัสสาวะแล้วก็ปวดตรงกระเพาะปัสสาวะนะคะเห็นไหมคะแผนไทยกับแผนปัจจุบันมีหมดค่ะแต่ทางแผนไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งทางแผนปัจจุบันเรียกอีกอย่างหนึ่งซึ่งถ้าโอได้อ่านตามอาการนี้แล้วอะค่ะ ทางแผนปัจจุบันก็คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเองนะคะหรือบางคนนะคะฉี่ออกเป็นเลือดนะคะมีอาการปวดหัวเน่านะคะแล้วก็มีปัสสาวะเป็นขุ่นหรือมีหนองอะค่ะหรือมีอาการของนิ่วนี้คือธาตุน้ำในส่วนของมูตตังคือน้ำปัสสาวะเริ่มพิการแล้วนะคะเริ่มพิการแล้วแล้วก็ปัสสาวะจะมีสีต่างๆสีเหลืองสีแดงสีดำจะมีความแตกต่างกันตามแต่ละอาการทางแผนโบราณก็มีหมดเหมือนกันนะคะ